กาญจนบุรี คนชอบเลขสวย เตรียมพร้อมควักกระเป๋า สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจน์จัดแถลงข่าวประมูลทะเบียนเลขรถสวย หมวด กล พร้อมเปิดโอกาสเสริมสิริมงคลให้ประชาชน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณลานกิจกรรมถนนคนเดินสองแควเลียบริมน้ำหน้าเมืองกาญจนบุรี สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจน์จัดการแถลงข่าว การประมูลหมายเลขทะเบียนรถ เลขสวย หมวดอักษร กล ภายใต้แนวคิด เลิศล้ำ เลขสวย ร่ำรวยเลขดี โดยมีนายวุฒิพงศ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานในพิธีแถลงข่าว พร้อมด้วยนายธวัชชัย วิริยะจิตต์ ขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมให้ข้อมูลเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานในครั้งนี้ ภายในงานมีหัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี ตลอดจนสื่อมวลชนแขนงต่างๆ และประชาชนทั่วไปที่สนใจเข้าร่วมรับฟังการแถลงข่าวอย่างคึกคัก นายธวัชชัย วิริยะจิตต์ ขนส่งจังหวัดกาญจนบุรีเปิดเผยว่า การประมูลหมายเลขทะเบียน เลขสวย หมวด กล ครั้งนี้ เป็นการประมูลเพื่อนำรายได้ส่งเข้ากองทุน เพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน ซึ่งกองทุนดังกล่าวจะนำไปใช้ในการส่งเสริมกิจกรรม การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุบนท้องถนน รวมถึงช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากอุบัติเหตุทางถนนอีกด้วย สำหรับหมายเลขทะเบียนที่นำมาประมูลในครั้งนี้ เป็นเลขทะเบียนที่มีลักษณะพิเศษ เช่น เลขเรียง เลขคู่ เลขตอง เลขซ้ำ เลขหลักเดียว และเลขที่มีความหมายดี โดยตัวอย่างเช่น กล 1111 กล 1234 และกล 9999 และอีกมากมาย รวมกว่า 301 หมายเลข ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมความเป็นสิริมงคล เพิ่มความโดดเด่น และสร้างความเชื่อมั่นในการดำเนินธุรกิจหรือชีวิตส่วนตัว รูปแบบการประมูลจะเป็นการประมูลทางวาจา โดยวิธียกป้ายเสนอราคาและระบบผ่านอินเทอร์เน็ตที่โปร่งใส สามารถเข้าร่วมทางได้ในพื้นที่และต่างจังหวัด โดยสามารถลงทะเบียนล่วงหน้าและศึกษาข้อมูลหมายเลขที่จะนำมาประมูลได้ผ่านทางเว็บไซต์ www.tabienrod.com หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงศ์ สุภัควานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีกล่าวเพิ่มเติมว่า การประมูลหมายเลขทะเบียนรถเลขสวยในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ครอบครองเลขทะเบียนที่มีความหมายดีแล้ว ยังเป็นการร่วมสร้างกุศลด้วยการนำรายได้ไปสนับสนุนภารกิจด้านความปลอดภัยทางถนน ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายของจังหวัดกาญจนบุรีในการส่งเสริมการท่องเที่ยวและความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง โดยมีการจัดแสดงตัวอย่างแผ่นป้ายเลขทะเบียนเลขสวยที่เตรียมประมูล พร้อมมีกิจกรรมให้ข้อมูลเกี่ยวกับความหมายของตัวเลขมงคล และแจกของที่ระลึกให้กับผู้ที่เข้าร่วมงาน รวมทั้งการรับความข้อมูลดีๆ จากนายทศพร ศรีตุลา หรือหมอช้าง หมอดูพยากรณ์ชื่อดัง มาแนะนำความหมายของตัวเลขที่เสริมสร้างความเป็นสิริมงคล และเรื่องอื่นๆอีกด้วย โดยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดกาญจนบุรี จะทำการปิดประมูลในวันเสาร์ที่ 31 พฤษภาคม 2568 ณ โรงแรมราชสุภมิตร อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน